สั้นที่อันนี้ อ๋อตัวครับ ใครจะทางบกขาดเนาะ โอ้มันสั้นเนาะเมื่อกี้เนาะ ถือว่าเป็นฝายกักน้ำให้ชาวบ้านไว้ใช้ในช่วงยามแล้งเมื่อกี้นะครับ เรามาถึงหมู่บ้านที่มีวิวหลักล้านแล้วครับหลายบ้านเลยแถบนี้บ้านอาหอบ้านตานาง เป็นหมู่บ้านวิวงามบ้านนี้นะ มันจะมีน้ำน้ำลำธารไหลผ่านครับ โอ้ มีโรงเรียนประถมด้วยครับระหว่างทางบ้านอาหอ เดือนมีนาคมอากาศยังเย็นอยู่ครับบางคนก็ยังพิงไฟอยู่พี่น้องแถบนี้นะ โอ้สบายดี <laughs> ยังอาบน้ำซักผ้าตามลำธารธรรมชาติอยู่เลย บ้านนี้ถือว่าโชคดีครับมันมีทางลาดยางเข้ามานะทางคอนกรีตนะครับ ที่ให้การเดินทางสบายครับพี่น้อง แต่ว่าหน้าฝนนี่บ่ฮู้ได้ว่าน้ำจะขึ้นลาสำใดครับ
อาหารสอง
คุ้มตานางสองบ้านอาหอ
สวรรค์เมืองลาว สิพาชมบรรยากาศ หมู่บ้าน ดังเทพนิยาย โอ้ ผู้บ่าว ผู้บ่าวเมืองลาว โอ้ บ่เลย ขึ้นไปฮอดพู้นล่ะ อากาศเย็นขนาด โอ้กำลังซักเครื่องซักเสื้อ ไกลๆพู้น แม่ตู้นั่งพิงแดด สบายดี หนาวเนาะมาฮอดเนาะ ชนบทลาว
เบิ่งเฮือนชานบ้านเมืองลูกหลานเอ้ย
กำลังนึ่งข้าว หนาวขนาดบรรยากาศ ลมเย็นๆ โอ้โห โอ้อันตำข้าวเนาะ สบายดี หมู่บ้านชนบทเมืองเซโปนแขวง สะหวันนะเขต แมว สบายดี
เออสบายลูกเอ้ยแม่บ่มีลูกมีเต้าผัวก็บ่มีผัวปะเฮาจนเฒ่านี่บ่มีลูกผัวปะ
โดย
เฮาอยู่แน่เฮือนเฮาเออเฮือนน่ะเปียกหมด
เดี๋ยวพื้นเนาะ
คันฝนตกลูกเอ้ย
มาแต่เทิงเขา
อืม
แบกพื้นมา
แม่น่ะทุกข์ยากโอ้ ลูกเอ้ย
บ้านตะนาง
โอ้ข้าวก็
โดย
แม่บ่มีขึ้นอยู่
นะนะ หนาวเนาะ
อีลูกน้อยๆผัวก็บ่มี อยู่แต่ผู้เดียว
โอ้หมู พีขนาดไหม ห้ำบ่ ห้ำเนาะ ป้อนให้ไก่ ป้อนให้ไก่ป้อนให้เป็ดให้หมู บรรยากาศ
อันนี้คือข้าวตำซุมื้อเนาะ ปกติน้องสาวตำข้าวนี่จักโมง ยามใดเช้าหรือแลงสินะตำข้าวแต่ละมื้อ
โอ้ยบ่ฮู้ภาษาลาว
อ๋อ พูดภาษาลาวไม่ได้ได้ภาษาบางกองอย่างเดียว
อ๋อเหรอ มาดูโรงสีข้าว แล้วก็ตักข้าว คนที่นี่เขาจะ ไม่ได้ออกไปสีข้าวข้างนอกนะหรือว่าในนี้ไม่มีโรงสีข้าวนั่นเองนะครับก็มา สีข้าวกัน
ครับคนกินข้าวส่วนไก่ก็กินห้ำกินขี้เกียจที่เพิ่นพัดข้าวแหละพี่น้อง
นะฮะ คือ
เลี้ยงไก่ตอนแรกเพิ่นยังโตเลยครับ
ที่นี้ก็เห็นเลย <laughs> เหมือนฝนจะตกเลยนะอากาศ อ๋อ อ๋อตามอีก
ว้าวนะไปเลย
แต่ที่นี่เขาก็ยังอาบน้ำน้ำท่าอยู่เนาะ
มันไม่สวย มันไม่สวย